วิธีการประกอบโถนะครับ เนาะก็คือเราอ่ะจะหงายโถขึ้นอย่างนี้วางกับโต๊ะตรงๆอย่างนี้ก็ได้ครับเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาสปริงอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน นะครับเข้าไปในรูนี้ ต่อมาครับ เราก็จะเอาวัสลีนนะครับ ทายางตรงนี้ครับรอบๆเลยให้ชุ่มเหมือนเราทาปากนะเน้นยางนะ เน้นยางนะ เอาวัสลีนทาให้ชุ่มนะ ได้แล้วนะครับแล้วเราอ่ะก็สังเกตเห็นว่ามันมีรูตรงกลางตรงนี้นะครับ วิธีที่เราจะใส่เข้าไปก็คือ เราเนี่ยจะให้เอารูตรงกลางตรงนี้ให้มันตรงกับแป้นนี้เพื่อที่จะใส่ แกนคันโยกอย่างนี้นะ วิธีใส่ก็คือใส่กลับหัวอย่างนี้แหละ ดูนะ อย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บให้เราอย่าตอกนะตอกปุ๊บลูกยางจะปีนให้เราค่อยๆหมุน เห็นไหมลูกยางมันจะลงไปเองแต่ว่าให้ดูตรงนี้นะให้ด้านหน้าเนี่ยมันตรงนะ แล้วเราก็ค่อยๆหมุน เสร็จปุ๊บลูกยางสุดท้ายเราจะใช้นิ้วโป้งนะครับหรือนิ้วที่เราถนัด ค่อยๆดันมันเข้าไป ปุ๊บแล้วก็ใช้นิ้วชี้ครับสลับ นะทีเนี้ย เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่ตรงกับตรงนี้นะครับให้เราดัน ปุ๊บ ดันปุ๊บรูตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงพอดีแล้วเราจะเอาจะงอยเนี่ยครับ มาเสียบเข้าไป แล้วเราก็ปล่อยนิ้ว มันก็จะค้ำกัน เสร็จปุ๊บ เราก็จะหันข้างๆ เพื่อใส่แท่งตัวนี้ เพื่อไม่ให้แกนคันโยกมันหลุดโดยการสอดเข้าไปเหมือนเข็มกับด้ายครับ สอดเข้าไปให้มันตรงรู ปุ๊บ ให้มันทะลุรูด้านข้างอย่างนี้นะ เสร็จปั๊บเราก็จะมีตัวเมียนะครับให้เราเอาตัวเมีย ขันเข้าไป แค่นี้